ล่องใต้ไปตามเสียงเพลง กล่อมบรรเลงเป็นเพลงเร้าใจ มนรักจากแคว้นแดนถิ่นแห่งกลิ่นบุงามาลัยเมืองใต้ใครเยือนเหมือนท่องวิมาน
ขวัญไม่สบายนะตอนแรกไม่สบายไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
ก็ มีพระแม่ลอยมานะมีพระแม่แล้วก็มีไอ้พญานาค
ครับ
ก็ลอยมา ก็ตอนนั้นก็พอ พอกลับมาบ้านก็เขาก็ให้ทำของอะไรนะ
อืม ก็เลย
ก็เลย
นึกในใจว่าถ้าหายแล้วจะมาสร้าง
ค่ะค่ะ
ก็ก็พระแม่ประทับเลย
โอ้เหรอฮะ
ท่านก็ต้องการ
ท่านประทับเลยท่านประทับมาว่าจะให้ แม่เนี่ยมาอยู่ที่
ร่าง ในถ้ำค่ะ
ที่ในถ้ำนี้ใช่
ครับ
มาโดยที่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มีอาหารอะไร
ครับ
มีแต่ผลไม้
ผลไม้อย่างเดียว
อืม
เก้าวัน
ครับ
ก็พวกเราก็กราบไหว้บูชากันตลอดเพราะแม่หายแล้ว
อ๋อนี่ฮะ ครับ
พวกเราก็เริ่มกันมา ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะค่ะ
พอคุณแม่หาย ศรัทธาศรัทธาตรงนี้ก็เกิดขึ้น
ค่ะค่ะศรัทธาตรงนี้มากค่ะ
ครับ
ดินแดนแห่งนี้คือชุมพร แผ่นดินที่นี้คือชุมพร บ้านเกิดเมืองนอนที่เราภูมิใจ ประตูสู่แคว้นดินแดนใต้ มาก